โอเคเลยครับคุณผู้ชมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับพบกับผมนะครับ Sycose Chanel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ละผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเล่น Ark เช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ก็ผมบินเล่นอยู่นะครับวันนี้ผมก็มาเจอสัตว์ตัวหนึ่งน่าจับน่าโดนอีกแล้ว นี่เนี่ยก็คือไอ้เจ้า Carno นั่นเองนี่ครับคุณผู้ชมนะ โอ้โหมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปล่อมันก่อน มานี่มานี่มานี่ อ่าผมจะจับขาโน่ผู้ชมดูนะครับผู้ชมนะก็ มา เดี๋ยวมันซัดกันก่อน ยังไงก็สู้คาโน่ไม่ได้หรอก อุ้ยโอเค มานี่มานี่มานี่ไอ้หนู ตามมานี่ ตามมานี่ ตามมานี่ด่วนเลยตามมานี่ด่วนเลย มันไม่ตามว่ะ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชมเอาอีกละเจอตรงไหนมันจะแวะทุกที่นะครับผู้ชมนะไอ้เจ้าคาโน่เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะล่อมาตรงนี้นะครับผมจะทำการนอนแล้วก็ จะยิงเขานั่นเองนอนตรงนี้เลยดีกว่า ไม่เสียเวลาละ โอเค ทำการ นอนเลย เอา นอนเลยได้ปะ นอนเลยไม่ได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บคาโน่ อ่าอยู่ข้างล่างนะ ดวลกับอ่า ตัวกระจิ๋วเหลียวอยู่นะครับผู้ชมนะอ่าก็ทำการ sleep ไป โอเคตื่นเช้ามานะครับในวันถัดไปโอ้ไม่ใช่ละมันยังมืดอยู่ อ่ะ โอเคมืดมากซะด้วย อ่าผมจะทำการยิงอยู่ตรงนี้แล้วกัน ค่าสลบน่าจะพอสมควรนั่นแหละ โอ้อะไรอีกวะเนี่ยอือ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว ผมกลัวผมฆ่าเจ้าคาโน่ตายอ่ะ มานี่มานี่มานี่เออ วิ่งลงมาวิ่งลงมา ลงไป ลงไป ลงมาตรงนี้ อ่ะแล้วก็ อยู่ตรงนั้นแหละไอ้หนุ่ม มานี่มานี่ ค่าสลบไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่า โอ้ยแล้วมันก็ขึ้นได้ทุกที่นะทีนี้โอ้โห ผมขึ้นไปบนหินก่อน ขึ้นได้ซะด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย อะไรของมันวะมันทำไมเก่งจังวะ มานี่ดิขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ก็คือเก่งนะครับคุณผู้ชม มานี่มานี่ ขึ้นได้ผมว่ายังไงก็ขึ้นได้มันเก่งอ่ะ อ่ะ ขึ้นได้ใช่ไหมตามมา เก่งนะใช่ไหม เก่งนะใช่ไหมอ้าว เราไหลตกลงมา โอ้ตามตามตาม หนีไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว follow follow คุณผู้ชมมันไปทั่วเลยทีนี้ จะจับยังไงวะ stop โอเค เอ้ยอย่ามายุ่งดิวะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอ้อะไรวะเนี่ย เอ้า ตายเลยเหรอวะ ตายเลยเหรอวะ อ่ะเดี๋ยวไปดูโอ้ยสัตว์ทำไมเยอะจังวะ โอ้ เอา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 ดิ เยอะจังวะคุณผู้ชม โคตรเยอะเลยคาโน่ผมจะได้ตื่นไหมเนี่ย ใส่เข้าไป อ่ะ ทีนี้นะครับ เอาเนื้อน่องมาแล้วก็เนื้อนี้ ผมเกือบตายเลย อ่ะทีนี้ก็ จะใส่ประมาณนี้แหละอ่ะยังไงก็ตื่นอยู่แล้ว จับง่ายนะครับ อี พี นี้แต่เกือบตายเลย เอออะไรวะเนี่ย เรื่องหกร้อยกว่านะครับคุณผู้ชมนะ เยอะอยู่เยอะอยู่พอสมควร อืม โอเค stop it เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยกันนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ เดี๋ยวเราจะ request ไปที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปกินน้ำกินอะไรกินท่าไปคุณผู้ชม อ่า request มา เกือบตายไหมเกือบตายเลยผมเนี่ย โอ้ สวยจริงๆว่ะ เราก็จะพยายามไม่จับสัตว์ตัวที่มันยากเกินไปนะตอนนี้ ดูเหมือนจะจับไม่ได้ด้วย จับได้สิยังไงเราต้องจับได้ครับคุณผู้ชม ตั้งใจครับจับได้แน่นอน โอ้หิวน้ำหิวน้ำเกือบร่วงเกือบร่วง เดี๋ยวไปทำอาร์คาโน่นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ อืม โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยนะครับ โอเคครับ มาดูที่อาร์นะครับ C A R N O นะครับ เขียนง่ายๆนะครับ คา โน่นะครับ รถยนต์ รถยนต์ เป็นคาโน่แล้ว อ่า ทีนี้ก็เวลสี่สิบหกนะครับ ใช้ อ่า อะไรครับบ้างนะครับ ดูเหมือนจะขาดหนังอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ช่วยๆกันลูก ช่วยๆกัน เพื่อความอยู่รอดของเรา อ่ะ ทีนี้ก็เอามา ใส่สีให้อานคาโน่ไป โอเค เป็นว่าเรียบร้อย อ่ะ ผมหิวแล้ว เดี๋ยวกินเนื้อดิบไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีอะไร คาโน่มันจะคำรามเสียงดังหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ดูดิ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อ่า ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังเหมือนเดิมครับ อ่ะ มาดิ พวกลูกกระจอก พวกลูกกระจอกเอ้ย ฮ่า สู้ข้าไม่ไหวหรอก มุมตีคาโน่จะเล่นยากนิดนึงนะครับ อืม อะไรแบบนั้นแหละ อ่ะ ก็คลิปมันไม่ได้ยาวอะไรนะคุณผู้ชมในตอนนี้ เอาอันโลผมมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย เอาลูกมานี่ดิ อะไรวะเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง ฮะ หนูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงลูก เออ พ่องงเลย ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้จับคาโน่ไวขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมก็งงอารมณ์ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ทีเล็กล่ะ ทีเล็ก อ๋อ ทีเล็กอยู่ตรงนี้ ช่วยพี่น้องกันนะครับผู้ชมนะ อ่ะ สต็อปก่อน หนูอย่าไปอีกนะ อยู่เฉยๆนะลูก ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขานะ เดี๋ยวผมไปยุ่งเอง พ่อ โอเคลูกจัดไป โหดจัด ประหลัดบอก อ่ะ ก็โอ้ย ก็จะพยายามเล่นให้มัน level up นะครับผู้ชมนะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะแบบ อ่า damage จะเพิ่มเท่าไหร่ อืม มันจะเพิ่มน้อยเพิ่มมากก็ต้อง รอดูว่าโอ้ไก่มันทำไมขันรัวจังวะ อ่ะ โอเค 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 มาเลย มาเดี๋ยวหนุ่ม ลงมา ลงมา เออ กัดยังไงวะเนี่ย <laughs> ดูดิคุณผู้ชมมันจะกัดกันยังไงวะ ลงมาลงมา ไม่เล่นแล้วไม่พับพูดพร่ำทำเพลงแล้ว จัดเลย ลงมา ลงมา ไฟกันเลย เฮ้ย ไฟกันเลยดิ อย่าหนีดิ อย่าหนีดิ เออ อะไรวะ อย่าอ่อนน้องอย่าอ่อน พี่มาเพื่อสู้รบ น้องจะหนีไม่ได้ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคกิลิมิมัส อืม ต่อไปพาราเซอร์นะครับ พาราเซอร์เทเรียม โอเค มีปลาด้วยในนี้ ในน้ำมีปลา อ่ะ level up แล้วนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามันจะได้เลเวล อ่า มันจะได้เลเวลเท่าไหร่เนาะ อืม อะไรเนี่ย ตกใจหมด อะไรของหนูเนี่ย ไก่ขันจังเลย โอ้ เลเวล อ่า damage บวกประมาณสามสิบเอ็ดนะครับ ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งเลเวลที่เราอัพนะครับ มันจะบวกประมาณสามสิบเอ็ดเนาะ ซึ่งมันก็พอดีไม่มากไม่น้อย อ่ะ ก็จัดไปจัดไป ค่าสำหรับ Carno นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็จะมีประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ก็สำหรับ Carno น่าจะประมาณนี้นะครับ โอ้ไก่มันขันคุณผู้ชม ช่วงนี้ไม่รู้ครับ แบบทำคลิปจบไปมากเลย ผมรู้แล้ว ผมจะไปทำอะไรวันนี้ คลิปจะได้ไม่สั้นจนเกินไป อ่ะ ผมจะพาคุณผู้ชม ไปฟาร์มเหล็กข้างบนอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่ะ สักครู่นะครับ ก็มันจะได้แบบ โอ้ ไก่ก็ขันจังเลย อ่ะ ผมจะได้แบบ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เมกาโลเซรัส เมกาโลเซรัสนะครับคุณผู้ชม อะไรวะ อ่ะ ก็มันเป็นแบบ อ้าว ผมจะฟาร์มไม้ขึ้นไปไว้บน อ่า เขาเรียกว่าข้างบนนะครับ อ่ะ ก็เพื่อที่จะแบบเผาให้มันเสร็จสิ้นไปนะครับ ผมจะใช้ Argentavis ในการขนนะ อืม มันจะได้ขนได้เยอะๆนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ต้องไปทำเลย เราจะใช้ อ่า เล็บยาว เราจะใช้เล็บยาวในการตัดไม้นะครับคุณผู้ชมนะ มันจะไม่ได้เสียเวลามากมายนะ ตอนนี้สัตว์เต็มบ้านผมเลยอะ สิบกว่าตัวแล้ว เล็บยาว เล็บยาว ไปตัดไม้กันโลก มีภารกิจให้ทำ โอ้ ได้พ่อได้เลย ว่าผมไปเลย จัดไป มา เพื่อไม่คลิปนะครับมัน สั้นจนเกินไป อ่าเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นจนเกินไปผมก็ฟาร์มไม้กันต่อยาวๆกันเลย แต่ว่าเล็บยาวฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เยอะนะคุณผู้ชมได้เยอะมากเลย จัดไปจัดไป โอเค เนี่ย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  น่าจะเพียงพอแล้วแหละ มันน่าจะขนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่า อ่ะพอแล้วแหละอืม น่าจะเยอะละ อะไรพวกนี้อ่ะเป็นไรเป็นไรเปล่า โอเค อ่ะทีนี้เราก็ทำการนะครับ อ่าเอาไม้ เดี๋ยวเอาเจนมาก่อน ถ้าไม่เอาเจนขนเนี่ยผมบอกเลยได้โคตรน้อย ตัวอื่นมันได้มันได้ไม่เยอะไง อ่ะพันกว่าชิ้นเลย อาเจนขนได้ไหม โอ้ยชิวชิวไหวชิว เอาดี เอาไปหมดนี่แหละ อ่ะ ไปได้ไหมโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ชิวแล้วเนี่ย เอาออกสักประมาณสองร้อย สิบห้าชิ้น อ่ะพอได้ กว่าจะถึงผมน่าจะนานผมเอาประมาณ รอบละพันห้าแล้วกัน รอบละพันห้าร้อยน่าจะได้อยู่ อ่ะน่าจะขนถึงถึงพอถึงได้อยู่ อ่ะประมาณนี้โอ้โคตรช้าอาจารย์วิทย์ ทำไมหนูวิ่งช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะผู้ชมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาอะไรมากมายโอเคไปเจอกันข้างบนครับโอเคเลยครับผมเหนื่อยเออ ปวดนิ้วมากเลยบังคับอ่าอาเจนทวิตกว่าจะมาถึงเนี่ยมันใช้เวลานานเหลือเกินนะผู้ชมนะเหนื่อยมากมากเลยนะครับ อ่าพันห้าร้อยเนี่ยจะได้กี่เตานะเนี่ย อ่าโอเค เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะมาจะหมดละ เอาไปสักสามร้อยสี่ร้อยสามร้อย ห้าร้อยเลยแล้วกันเอาตอนละห้าร้อยก่อน อ่าตอนนี้ได้สองร้อยแล้ว อ่าตอนนี้อีกห้าร้อยแล้วกัน อ่าใส่เข้าไป ตอนนี้ก็อีกห้าร้อยแล้วกัน อ่าเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะก็น่าจะเผาได้สัก ระยะหนึ่งอยู่หรอก ตัวนี้เชื้อเพลิงจะหมดแล้วเหล็กก็มีน้อยด้วย อ่ะก็ได้มาเยอะในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเหล็กนะ เผามาตอนนี้ อันนี้ทำไมไม่เผาต่อวะเผามันเสร็จดิลูก เออ โอเคครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีวันนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมนะไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะ ก็ ประมาณนี้แหละอ่ะ เจอกันครับ